เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายเป็นภาพเดียวกันกับผม ผมจะขอใช้สิ่งที่ผมเรียกว่า Matrix แห่งการสั่งสมอง มาอธิบายในเรื่องเป้าหมาย Matrix ที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ประกอบไปด้วยแกน x และแกน y โดยจะแบ่งแกน x ออกเป็น 3 ส่วน และแกน y 3 ส่วน ดังนั้นจึงทำให้ Matrix นี้มีทั้งหมด 9 ช่องด้วยกัน ในส่วนของแกน x คือจำนวนเป้าหมายที่เริ่มต้นจากมุมล่างซ้ายที่มีคำว่าน้อย ซึ่งหมายถึงจำนวนเป้าหมายน้อย ไปสู่คำว่ามากที่มุมล่างขวา ซึ่งหมายถึงจำนวนเป้าหมายมาก และในส่วนของแกน y คือระดับความชัดเจนของเป้าหมาย จะเริ่มต้นจากมุมล่างซ้ายที่มีคำว่าน้อย ซึ่งหมายถึงความชัดเจนของเป้าหมายน้อย ไปสู่คำว่ามากที่มุมบนซ้าย ซึ่งหมายถึงความชัดเจนของเป้าหมายมาก คนที่มีโอกาสสูงมากๆในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือกลุ่มคนที่อยู่ในวงกลมสีเขียวหรือวงกลมหมายเลขหนึ่งกล่าวคือเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายได้ชัดเจน ตั้งเป้าหมายได้อย่างทรงพลัง อีกทั้งมีจำนวนเป้าหมายที่ไม่น้อยหรือมากเกินไป คนที่มีโอกาสปานกลางถึงสูงในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ คือกลุ่มคนที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง ซึ่งมีด้วยกัน2กลุ่มกล่าวคือ กลุ่มที่1คือคนที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง ล่างซ้ายหรือวงกลมหมายเลข2คนในกลุ่มนี้จะตั้งเป้าหมายได้ชัดเจนในระดับหนึ่ง และมีจำนวนเป้าหมายพอดีพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป และกลุ่มที่2คือคนที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองบนขวา หรือวงกลมหมายเลข3คนในกลุ่มนี้จะตั้งเป้าหมายได้ชัดเจนปานกลางถึงสูงมาก แต่มีจำนวนเป้าหมายมากเกินไป สมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายได้อย่างชัดเจน แต่มีหลายเป้าหมายมากเกินไป ก็มีโอกาสที่จะทำให้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้เช่นเดียวกัน เพราะเราต้องกระจายความสนใจหรือการเพ่งเล็งไปที่เป้าหมายหลายๆเป้าหมาย เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด ทรัพยากรจำกัด ดังนั้นเวลาที่จำกัด ทรัพยากรที่จำกัด จึงไม่สามารถรองรับกับเป้าหมายหลายเป้าหมาย ถึงแม้ว่าเป้าหมายนั้นจะมีความชัดเจนมากก็ตาม และคนที่มีโอกาสน้อยถึงน้อยมาก ในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จก็คือ กลุ่มคนที่อยู่ในวงกลมสีแดง ซึ่งมีด้วยกัน2กลุ่ม กลุ่มที่1คือคนที่อยู่ในวงกลมสีแดงล่างซ้ายสุดหรือวงกลมหมายเลข4คนในกลุ่มนี้จะมีเป้าหมายไม่มาก หรือมีจำนวนเป้าหมายน้อย แต่การตั้งเป้าหมายไม่มีความชัดเจน หรืออาจจะไม่มีการตั้งเป้าหมายเลย และกลุ่มที่ 2 คือคนที่อยู่ในวงกลมสีแดงล่างขวาสุด หรือวงกลมหมายเลข 5 คนในกลุ่มนี้นอกจากจะไม่ชัดเจนแล้ว ยังมีจำนวนเป้าหมายมากเกินไปอีกด้วย ท่านคงจะสงสัยว่าทำไมคนที่อยู่ในวงกลมสีเขียวหรือวงกลมหมายเลข 1 จึงมีโอกาสพาตนเองไปสู่ความสำเร็จสูงถึงสูงมาก แต่คนที่อยู่ในวงกลมสีแดงหรือวงกลมหมายเลข 4 และหมายเลข 5 จะมีโอกาสน้อยถึงน้อยมากในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จคำตอบก็คือในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในด้านใดก็แล้วแต่ เราต้องกำหนดความต้องการหรือกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เท่าที่จะชัดเจนได้ ความชัดเจนของสิ่งที่เราต้องการ ก็คือเป็นการบอกสมองหรือสั่งสมองของเราว่าอะไรคือสิ่งสำคัญยิ่งในชีวิตของเรา กล่าวคือยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่ สมองก็จะรับรู้ว่าสิ่งนั้นสำคัญสุดๆกับชีวิตของเรา วิธีการที่จะสร้างความชัดเจนให้กับสิ่งที่เราต้องการ ก็คือการกำหนดเป้าหมายนั่นเอง อย่างไรก็ตามผู้คนส่วนใหญ่ยังมีข้อผิดพลาดในเรื่องการตั้งเป้าหมาย หรือการบอกสมองว่าอะไรสำคัญยิ่งต่อชีวิตของเขา สำหรับในเรื่องการสั่งสมองให้ค้นหาหรือพาตัวเราให้บรรลุผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่เราต้องการนั้น เราจะไปเรียนรู้อย่างละเอียดในบทที่ว่าด้วยกลไกและผู้ช่วยคนสำคัญในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ